สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันนะคะกับสาวอรเลขเด็ด กับแนวทางหวยฮานอยมัดรวม4หน่วยในงวดของวันที่ 15 เดือน 7 2566 นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ ชุดสรุปโค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ทางช่องจะได้มีกำลังใจนะคะ มานำเสนอแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันสำหรับเมื่อวานนะคะพี่ๆท่านใดมารับชมนะคะน้องแอดยินดีด้วยนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้ ให้เด่นไปที่ 6 แล้วก็ 37 นะคะพี่ๆสำหรับแนวทางหวยฮานอยนะคะ เมื่อวานนี้เข้าชุดเน้นนะคะ 39 นี่มาบนล่างเลยนะคะพี่ๆมาบนล่างนะคะ เมื่อวานนี้สำหรับ 39 มาตัวนี้นะคะพี่ๆมาในรอบพิเศษบนล่างเลยนะคะ6 3993 นะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมเมื่อวานนะคะ เข้าตัวเน้นไปนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะแล้วก็วิ่งรูดเม็ดเดียวที่ 6 นะคะ เมื่อวานนี้เนาะเดี๋ยวมารับชมแนวทางวันนี้ต่อนะคะ ก่อนไปรับชมฝากพี่ๆสมาชิกนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ วันนี้เด่นไปที่ 6 8 นะคะ แล้วก็ 0 นะคะพี่ๆวิ่งรูดเม็ดเดียวที่ 8 นะคะ เน้นนะคะ ชุดเน้นก็จะมี 6 คู่นะคะ เน้น 80 65 61 82 85 แล้วก็ 90 นะคะพี่ๆกันไปที่ 30 81 แล้วก็ 62 นะคะพี่ๆสำหรับแนวทางวันนี้นะคะ 3 ตัวเม็ดเดียววันนี้น้องแอดให้ไปนะคะ 680 นะคะสำหรับ 3 ตัว ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ